ไปเห็นบทความดีๆ สั้นๆ ง่ายๆ เลยขอเอามาแบ่งปันกัน หนูขโมยข้าวของคน คนว่ามันเจ้าเล่ห์ มนุษย์ขโมยน้ำผึ้งของผึ้ง กลับบอกว่ามันขยัน งูไม่รู้ว่าตนมีพิษร้าย คนก็ไม่รู้ว่าตนมีความผิด สิ่งใดมีประโยชน์ต่อเรา ล้วนเรียกว่าดี สิ่งใดไม่มีประโยชน์ต่อเรา ล้วนเรียกว่าเลว เมื่อคุณเดินถนน รังเกียจรถ เมื่อคุณขับรถ รังเกียจคนเดินถนน เมื่อคุณทำงาน รู้สึกว่าเจ้านายใช้อำนาจงกเกิน เมื่อคุณเป็นเจ้านาย รู้สึกว่าคนงานไม่มีความรับผิดชอบ ไม่มีประสิทธิภาพ เมื่อคุณเป็นลูกค้าก็ว่าพ่อค้ารุนแรง เมื่อคุณเป็นพ่อค้าก็รู้สึกว่าลูกค้าจู้จี้เกิน ที่จริงแล้วเราล้วนไม่ผิด ที่ผิดคือที่ยืนเราต่างกัน ดังนั้นแล้ว ถูกกับผิดก็เป็นเพียงหัวข้อไม่จริงแท้ จุดยืนต่างมุมมองปัญหาย่อมต่าง ย่อมมีข้อสรุปต่าง ฉะนั้นสรรพสิ่งสรรพเรื่องราวในโลกไม่มีจุดสมบูรณ์ เป็นเพียงยืนคนละจุด ลองสละอัตตาเข้าร่วมในความรู้สึกของคนอื่น ใจเข้าใจเราดู หวังว่าคุณจะเห็นด้วยว่ามันคุ้มค่าที่จะอ่าน สาธุเจริญพร